คุณรู้ได้ยังไง ว่าผมตามคุณไป
ให้ทาย
กลิ่น คุณเป็นคนตาบอด ที่ไม่ใช่ไม้เท้า คุณชินทางหรือไง
ฉันใช้อุปกรณ์อันนี้ค่ะ ฉันตาบอดมาตั้งแต่เกิด แต่ฉันค้นพบว่าฉันสามารถสร้างโครงร่างพื้นที่ของสิ่งกีดขวางขึ้นในสมองได้ รู้ว่าเสียงสะท้อนเกิดจากกำแพงสูงขนาดไหน ประตูเปิดตรงไหน หรือว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรขวางอยู่หรือเปล่า จากการฟังเสียงสะท้อนค่ะ ก็เหมือนค้างคาวที่บินได้ในความมืดไง จะส่งคลื่นเสียงออกไป แล้วก็สร้างแผนที่ขึ้นในหัวได้เอง จิ๊บจิ๊บ พระเจ้าคงให้มาแทนตาของฉันที่เสียไปมั้ง แต่ก็ไม่ทุกคนนะที่ทำแบบนี้ได้ ทั่วโลกมีอยู่ไม่กี่คน แต่ถ้าที่ไหนเสียงดังหรือไม่เคยไป ฉันก็ต้องใช้ไม้เท้าอยู่ดี และนี่คุณหนีอะไรอยู่หรอ คุณดูไม่สบายใจเวลาที่มีคนมอง
เปล่า
ไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณที่เลี้ยงกาแฟนะคะ
ผมแค่ไม่อยากให้ใครจำหน้าได้
งั้นก็ปลอดภัย เพราะฉันจำหน้าคุณไม่ได้แน่ๆ หลินค่ะ
ครับ
ครับ แล้วยังไงต่อ หลินค่ะ
ทาวิน
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณทาวิน หวังว่าคราวหน้าคงไม่ต้องสะกดรอยตามกันอีกนะ
ครับ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม หิวไหม ง่วงไหม เอ๊ะเราจะไปไหนกัน ไปนั้นเราจะไป วิ่งเข้าไปให้มันเหนื่อยให้มันเพลีย ออกแรงเสียหายเพลียหายปวด นรตไม่เคยโดนนวด ใครๆเขาสวดแล้วมันน่าอับอาย
เดี๋ยวถ้ามีข่าวแล้วนะแกส่งข่าวให้ฉันด้วยกันนะ
ครับพี่
พวกเนี้ยนะจ๊ะ
อืม
อ๋อพี่แดง ดูเหมือนเคยไปพักร้อนที่บางขวางมาแล้วทุกคน
อยากรู้เรื่องโจรนะนะคงต้องไปคุยกับพระ
เออ เออ
สองแสน เดี๋ยวมึงตามไปดูสิมันอยู่ที่ไหน ครับนาย
ทำไมไม่ให้แท็กซี่ไปส่งหน้าที่พักเลยล่ะคะ
รถติด
ถึงฉันจะตาบอด ฉันก็รู้นะคะว่ารถไม่ติด
คุณได้กลิ่นด้วยเหรอครับ
รถเคลื่อนที่ไม่ต้องใช้กลิ่น ใช้ความรู้สึกค่ะ
คุณเป็นคนตาบอดที่อารมณ์ดีมากเลยนะครับ
ทำไมเหรอคะ คนตาบอดต้องซึมเศร้า สงสารตัวเอง ซอมซ่ออย่างนั้นเหรอ
ขอโทษครับ ผมผิดเอง ผมคิดว่าคนส่วนมากต้องเป็นแบบนั้น
คุณยังไม่บอกฉันเลยนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ให้แท็กซี่ไปส่งหน้าที่พัก
ผมอยากเดินคุยกับคุณนะครับ
ไม่อยากให้ใครรู้ว่าอยู่ที่ไหนว่างั้น แต่ฉันก็รู้แล้วนะ ว่าคุณน่ะอยู่ซอยเดียวกันกับฉัน ข้าปิดปากเลยไหม บ้านคุณอยู่ไหนคะ
ผมเดินไปส่งคุณก่อนดีกว่า
แม้หนทางข้างหน้า ยังว่างเปล่า แดดจะเผาผิวพอง ให้หมองไหมไอ้เรา ที่ตรงนี้ มีหุบเหว และเปลวไฟถ้าอ่อนแอ จะก้าวไป อย่างไรกัน
ดูคนจงดูให้ลึกซึ้ง
มีคนอู้ ทั้งหมดลุก
อย่าปักใจรีบไปตัดสินใครเพียงฝ่ายเดียวอย่าไปหวั่นด้วยการกระทำเพียงครั้งเดียว จงเปิดใจให้ใจเรียนรู้
เป็นคลื่นเลยพวกเอง นักเรียน สองรอบไปได้ ช่วยกัน มาช่วยเพื่อนด้วยดิ ไหวนักเรียนไหว ให้เร็วให้เร็ว เร็ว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 มาไหวนักเรียนมาเร็ว ให้ไหวนักเรียน ไอ้คนช้าก็ช้าตลอด เรา ช้าตลอด แล้วเพื่อนก็ไม่ช่วยกันรับผิดชอบร่วมกันไป กอดคอกัน แล้วนักเรียน สิบครั้ง
นี่ลูกไปเอาเงินนี้มาจากไหนอะลูก
เงินสองแสน ยืมเขามา ทำงานผ่อนเขาไม่มีดอกเบี้ยด้วย
ไอ้ไซเลน มึงจำไว้นะ ถ้าไม่ไหวมึงลาออกไปอย่าทำให้พวกกูเดือดร้อนอีก เฮ้ยอ๋อไปเว้ย
นี่หน้าไปโดนอะไรมา
ล้มตอนฝึก
ไม่จริงอ่ะ นี่เราร้องเรียนได้นะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปบอกครูฝึกเอง
อย่ายุ่งอ่ะ ที่นี่มันก็มีวิธีของมันอ่ะ เธอไม่เข้าใจหรอก แล้วนี่จะมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้ปล่อยกลับบ้านอยู่แล้ว
มันน่าจะมีเป็นล้าน เดี๋ยวมึงพาคนไปเอาเงินที่เหลือกลับมา
ครับนาย
เงินที่ถูกปล้นน่ะโผล่ที่ผมแล้วครับคุณจักร
แล้วให้คนตามมันไปหรือเปล่า
ผมให้ลูกน้องตามไปนะครับคุณจักร แต่ว่าคลาดกันกับมัน ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เงินที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับคุณจักร
ถ้ามันกลับมาอีกรีบโทรบอกผมทันทีนะ เจอเงินส่วนหนึ่งแล้วครับท่าน
ตี๋ใหญ่หรือเปล่า
แต่ยังไม่ได้ตัวครับ เราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่
ตามไปดูให้แน่ใจแล้วกัน
ครับ
มึงอยากได้เงิน มึงก็เอาไป ปล่อยตัวน้องกู แล้วมึงไปเงียบๆอย่าเสียงดัง เดี๋ยวก็เกมกันหมด
วางปืนลง
แลกตัวประกันที่ประตู
งั้นมึงให้เจี๊ยบเอาเงินมาวางไว้หน้าห้อง
วางดิ
Mono twenty-nine, Motion Non-Stop Channel.